ชาดกห้าร้อยชาติ อรรถกถา วัจฉนขชาดก ชาดกว่าด้วยเรื่อง ดาบสเล็บงาม สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ผู้เล่า ขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ ดาบสเล็บงาม จะเป็นอย่างไรหนอ เชิญรับฟังอรรถกถานี้ได้ดังนี้ ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัต เสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์ได้ถือกำเนิดขึ้นในตระกูลพราหมณ์ เมื่อเติบใหญ่ได้ตัดสินใจออกบวชเป็นฤาษี อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ เป็นเวลาช้านาน ต่อมาได้ออกเดินทางไปยังกรุงพาราณสี ระหว่างที่ตนจะออกบิณฑบาต ได้อาศัยยังพระราชอุทยานก่อนรุ่งเช้าจึงเข้าไปในกรุงพาราณสี ขณะที่นักบวชกำลังออกบิณฑบาตอยู่นั้น พอดีกับมีเศรษฐีท่านหนึ่งได้พบเข้า ได้เกิดความเลื่อมใสในมารยาท ของนักบวชผู้นี้ จึงเข้าไปเอ่ยทัก พระคุณเจ้าท่านมาจากไหน เรานั้นเดินทาง มาจากป่าหิมพานต์ฝั่งโน้น ถ้าอย่างนั้นกระผมนิมนต์ฉันอาหารที่บ้านนะครับ เมื่อท่านเศรษฐีกล่าวจบ ได้เดินนำท่านฤาษีตรงไปยังเรือนของตน แล้วถวายภัตตาหาร รสเลิศแด่ท่านฤาษี จากนั้น ได้ขอให้นักบวชอยู่ที่นี่ต่อ ได้สิ จากนั้นท่านเศรษฐีคอยปรนนิบัตินักบวชเป็นอย่างดี จนทั้งสองเกิดความรักใคร่ต่อกัน อยู่มาวันหนึ่ง เศรษฐีกรุงพาราณสี ได้เอ่ยกับท่านฤาษีว่า การบวชนั้นเป็นทุกข์ เราอยากให้ท่านสึก กระหม่อมจะแบ่งสมบัติให้ท่านครึ่งหนึ่ง แต่นักบวชปฏิเสธ ความพยายามก็หาลดลงไม่ ยังคงชวนฤาษี ให้สึกไปอยู่กับตน พร้อมกับยื่นข้อเสนอมากมาย กระผมนั้นมีเรือนหลังใหญ่ มีเงินมากมาย จะกินอะไรก็กินได้ อาหารบริบูรณ์ ท่านไม่ต้องขวนขวาย จะนอนก็ได้นอนในที่ดีๆ ไม่ลำบากอย่างที่ท่านเป็นอยู่ ชีวิตแบบผมนั้นสบายกว่าเป็นไหนๆ ลำดับนั้นพระโพธิสัตว์ฟังเศรษฐีแล้วกล่าวว่า มหาเศรษฐีท่านเป็นผู้ติดอยู่ในกามคุณของฆราวาสและโทษของบรรพชา เพราะความไม่รู้ เราจะกล่าวโทษของฆราวาสแก่ท่าน ฆราวาสไม่มีมานะทำการงานก็ดี ไม่กล่าวมุสาก็ดี ไม่ใช้อำนาจลงโทษผู้อื่น การครองเรือนก็ตั้งอยู่ไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ ใครเล่าจะครอบครองเรือนไม่ให้บกพร่อง ช่างแสนยากนัก ท่านเศรษฐีฟังก็เข้าใจลึกซึ้ง ถึงการบวชกับการเป็นฆราวาส กระผมขอโทษพระฤาษี ที่ทำไปเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ พระฤาษีฟังแล้ว กลับไปป่าหิมพานต์ตามเดิม ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตาม ชาดกห้าร้อยชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ